สวัสดี ปีใหม่ ปีนี้ปีดี ต้องเกมญี่ปุ่น ญุนปี้ สวัสดีครับ สวัสดีพวกเกย์ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมญี่ปุ่นญุนปี้นะเป็นเกมผีนะครับ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ ใครอยากจะ search ก็ search ไปเลยนะกูไม่บอกเอาเป็นว่าเกมผีญี่ปุ่นนี้ผมไปเจอมาในเว็บนะครับ ซึ่งมันเป็น เว็บ เว็บเบิร์ด เมื่อจริงเพราะมันเปิด theme dark เอาล่ะเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไร มันเป็นเกมที่เกี่ยวกับเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่า เอ๊ะแค่เสียงก็ขนหัวตูดลุกดากสู้แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย ดูเหมือนว่าที่นี่นี่จะเป็นนะออสกามิสมาชโมอินาอิงเอลมาซเหมือนที่นี่นั้นจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ อันนี้กูเดา แล้ว เรากำลังเดินไปไหนนั่นมันเสียงอะไร มีม้านั่งตรงนี้นะผู้ชมนี่มัน เวลาตอนคืนแล้วเออไม่รู้ว่าคลิปนี้ on air ตอนไหนเอาเป็นว่าน่าจะหลังปีใหม่ นะ เอ้ยที่นี่มันมืดจังเลยแฮะว่าจะไม่มีเด็กมาขายลูกโป่งแถวนี้นะ <laughs> กล้องมันหมุนมัวๆนิดนึงว่ะทุกท่านอะไรแบบนี้มันมีเสียงน้ำ ผมสามารถแปลได้หรือไม่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าแปลได้ไหม อย่าแปลเลยดิอุ้ย เสียงแล้ววะเสียงแล้ววะเขาบอกว่ามันมีเรื่องเล่าเรื่องผี ที่อยู่ในแม่น้ำเราไม่เชื่อ ตอนนี้เรากำลังไปไหนอะแต่ผมอ่านคร่าวๆเหมือนเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะไปโรงเรียนเก่านะครับ แล้วมันมีเสียงน้ำแจ๊ะๆอยู่ตรงนู้น แล้วกูไปไม่ได้มันบังคับกู แล้ว มันมีตัวอะไรในน้ำหรือเปล่า มีฟองปุ๋งๆเฮ้ย น่ากลัวมาก เฮ้ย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  เฮ้ยมันมันตามกูมันตามกู เฮ้ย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 ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะตามเฮ้ยเฮ้ยแล้วใครบอกให้มึงเดินตอนกลางคืนไอ้เกี้ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยดีป้าเนี่ยโอ้ยเป็นเกมจะได้ปีหรือเปล่าพี่ต้นไม้เยอะด้วยแล้วกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยแล้วกู โอเคมันเดินช้าอยู่มันเดินช้าอยู่ มันสบายใจได้ stamina เรากำลังค่อยๆขึ้นไม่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 เหนื่อยเลย ไม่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 เหนื่อยเลยพี่แล้วผมไปไหนอะ กูเหนื่อยกูเหนื่อยเอากูวิ่งไม่ได้กูกูวิ่งได้ละกู มันเสียงมันเจ๊ะ เฮ้ยอีนี่มันเปียกไกยังถึงไหนเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ยมันอ้าว อ้าวอ้าว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงขึ้นขึ้นนี่มันเดไปเดไลแบบใด เราเดียวมันได้แล้ว วิ่งวิ่งก่อนไม่นะมันมันจับเราปีปุ่นทุกคนมันจับเราปีปุ่นอุ้ยลูก
あらあら。
เฮ้ยเฮ้ยกูจะเฮ้ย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 มันมันตรงนี้ตรงไหนมันเนี่ยมันมันที่นี่เนี่ยมันเนี่ยเฮ้ยกูเปิด โอ้ ไอ้เหี้ยเปิดมากูก็กรี๊ดสนั่นแตกแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย ว่าแต่เหมือนเป็นที่ร้างแฮะ ไม่ใช่เก็บ กูเหยียบกระจกกับพี่ไอ้เหี้ยไม่โคตรลุ้นเลยเปิดเกมมามึงเอากูเลยและไอ้ไอ้หลอดทางขวาล่างชมพูมันคืออะไรวะเอาเป็นว่าเมื่อกี้เราสู้สุดชีวิตเลยนะครับ อืม <laughs> อะไรเนี่ยกระดาษอะไรวะเนี่ยไหนลองแปลสิผมใช้ Google Translate นะครับหมู่บ้านโอนากิกลายเป็นหมู่บ้านร้างเมื่อหลายปีก่อนแต่มีสิ่งแปลกๆมากมายที่เกิดอยู่หมู่บ้านนี้มันเป็นความลับเป็นสถานที่ที่นำไปสู่กลายเป็นหมู่บ้านร้างนอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่สร้างบนภูเขาซึ่งมันไม่น่าเหมาะเลยที่มันจะไปอยู่ตรงนั้นถ้าคุณไปดูที่นั่นนะนะนี่เป็นบันทึกของนักข่าวนะครับอ๋อ เกมมันมี story อยู่ทุกคนแล้วนี่อะไรเนี่ย หลบ หลบจากอะไรเออ อันนี้อะไรอะไรอ่ะ อี นอนเหรออ๋ออาจจะเป็นเพราะฉันเหนื่อยฉันโดนล่ามาเมื่อกี้ จริงแล้วก็ฉันก็เลยทรุด บนเตียง ทรุดไปบนเตียงแล้วกูตื่นมันค่ำจัดแล้วมีกระดาษแล้วกูตื่นมาคนละห้องเลยเหรอเนี่ย มีกระดาษครับ ฉัน <coughs> รู้สึกว่ามีสิ่งประหลาดเกิดที่โรงพยาบาลที่อยู่ในภูเขาซึ่งหมู่บ้านนี้ มีอายุยืนนานฉันไม่เคยได้ยินชื่อหมู่บ้านด้วยซ้ำเห็นว่ามันสามารถรักษาได้รักษาโรคได้ทุกชนิดคิดว่ายังไงล่ะแต่มันใช้เงินเยอะมากเลยนะอันนี้เป็นบันทึกของผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยมารักษาที่นี่เหรอ เออคิดผิดแล้วล่ะทั้งนั้นอะ What the f ทำไมมันมืดขนาดนี้วะ นี่อะไรเนี่ย มันมืดมากเลยคุณผู้ชมแล้ว คุณฟังเสียงดีๆนะฟังเสียงดีๆนะเดี๋ยวผมพูดให้ ได้ยินปะได้ยินปะ ได้ยินปะ มันแบบ ใครเป็นแบบถมน้ำลายปะเออ สรุป เอ้ย มีไฟฉาย ต้องอย่างนี้สิเคมันถึงค่อยสว่างขึ้นมาหน่อยผมต้องขอโทษนะครับคุณผู้ชมหากเกมมันภาพมันจะเมาๆนิดนึง นะ เอาล่ะเสียงมันอยู่ในห้องนี้ อิมิสเตมัส สิ่งหรือวะมีกระดาษตรงนี้ครับผู้ชม บันทึกของผู้ป่วยสองโรงพยาบาลที่สบายมากตอนแรกฉันรู้สึกไม่สบายเลยแต่อากาศอาหารก็อร่อยสะอาดแต่กลับกลายเป็นว่าที่นี่มันน่าประหลาดใจยิ่งนักว่าพยาบาลที่นี่สวยทุกคนอยากจะพบเหลือเกินตามเสลดแปลนะกูไม่เกี่ยว <laughs> และอะไรเป็นกิ๊บกิ๊บไอ้ไอ้ไอ้โหโหมีที่ไหนล่ะพี่พี่จะปล่อยไอ้ไอ้ไม่เก่ง ไม่เอ้ย ได้เกย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เราโดน เราโดนจับแขวนเราโดนสูบวรยุทธ์วะทุกคนเลยบาย กูไปไหนดีเนี่ย เฮ้ยเอ้ยไปไม่ถูกแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยโรงพยาบาลนี่มันเฮี้ยนจริงๆคุณผู้ชมทำไมปัญหามันไม่ขนาดนี้วะ ไม่มีอีกนะ มันมีเสียงนะผู้ชมตรงนี้มีกระดาษแป๊บนึงนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยเหี้ยมันหลอกกูมันหลอกกูเก็บกระดาษไอ้เหี้ยเอ้ยมันเก็บสบู่ไหมเนี่ยโอ้ยใครทิ้งขยะตรงนี้เมื่อกี้โดนลูดครับผู้ชมแม่งกูต้องตั้งชื่อผีให้ไหมเนี่ยโอ้ย แม่งกระดาษตรงนั้นอีกแล้วให้ตายเถอะ มันจะมีผีดีๆอีกไหมเอ๊ะนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูเห็นแขนว่าไอ้เหี้ยลางไม่ดีแล้ว ซ้ายขวา มันมีเสียง มีเสียงผู้ชม อ่านี่อ่านได้โอเคบันทึกของนักข่าวสองหลังจากที่เราตรวจสอบปรากฏว่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงคนหลายคนนั้นกลับบ้านและยังมีเรื่องราวของคนไข้ที่หายไปอ่ะไม่ใช่ดิคนไข้ที่หายป่วยแล้วกลับมาแข็งแรงอีกครั้งเป็นคดีที่พิเศษและน่าประหลาดใจยิ่งนักเรายังไม่ทราบแน่ชัดแต่ล่าสุดมีเหตุฆาตกรรมในโรงพยาบาลแห่งนี้ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ภายใต้การตรวจสอบของตำรวจและในไม่ช้าหมู่บ้านก็ถูกทิ้งร้างโอ้ชิต story ในฟาเกสุดๆ มัน ไอสัตว์อาณาเขตโกโจเหรอวะนั่นกูว่ากูจะเข้าไปกูก็โดนสวบแน่เลยอ่ะ บาบอ แล้วมีที่ไหนแล้วกูจะพลาด <laughs> เออ เราปราบผีไปแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยมันมันกูมาอีกแล้วเหี้ยเอ้ย เอากูแตก กูแตกไอ้เหี้ย หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเอออ๋อมันเกิดใหม่แม่งแม่งเอ้ย ชีวิตนี่แม่ง มันชอบจริงๆเลยแต่มันก็ดีตั้งแต่เราอยู่ที่นี่มาแล้วได้มันตีเหี้ยอะไรมันนั่น โอ้ย อ่าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้า เออเออเออ อ้า โอ้ยกูโดนกับปากกูโดนกับปารูดโอ้ ลง ลงลงบันไดโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยซ้ายขวา What เฮ้ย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 ไม่นะไม่นะหลบ โอเค ไม่นะ ที่นี่มัน what what เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูหลุดออกมาวะ ล็อกล็อกมันตามมาไม่ได้มันมันตามมาคุณผู้ชมเข้าได้ไหมเข้าได้มันตัวเหี้ยอะไรวะนั่นเฮ้ยกุญแจ กุญแจ เฮ้ยมันตามมันตามโอ้โหโอ้โห my gosh โอ้ยมืดก็มืด กูบอกแล้วว่าทุกคนจะไม่เห็นของดี <laughs> อยากเป็นพวกมึงไปหาเล่นกันเองเฮ้ยกูได้กุญแจมามันเปิดตรงไหนวะ นี่ปะ นี่ไงเปิดได้ด้วยโอ้ยผู้ชมมีคนเกย์อยู่ในนี้ผู้ชม โอ้ยผีมันอยู่ตรงเนี้ยนึงอ่านอ่านก่อนอ่านก่อนบันทึกของนักข่าวสี่มีสัตว์ประหลาดที่นี่เหรอเป็นไปไม่ได้อะมันถูกพยาธิหรือพืชหรือเปล่านี่ฉันต้องเงียบเข้ามาแล้วเงียบเหรอก็คืออย่าเหยียบกระจกสินะ จัดไป เฮ้ย แล้วมันเอาจริง แล้วมัน ไม่นะ ไม่นะตรงนี้มีกุญแจมีกุญแจ เก็บมาแล้ว เปิดโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคเข้าห้องด็อกเตอร์หรือเปล่าไม่รู้ครับที่รู้คือ กูต้องเดินหน้าต่อไป มันเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ยอย่าเพิ่งนะ วัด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  กูเสียงดังตรงไหนเนี่ยโอ้ยเปิด เอ้าไม่ได้ มีกุญแจสินะโอ้ยหลาย อี พี เหลือเกินผมว่าโดดสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ごめん、天内。
ใช่ไหมกระดาษอีกแล้วนี่เป็นบันทึกของชาวบ้านเมื่อวันก่อนมีเด็กผู้หญิงไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงเธอเป็นคำสาปหรือเปล่าหมู่บ้านนี้จะใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้วในช่วงแรกๆคนหนุ่มสาวก็อิจฉาโลกภายนอกเกลียดความรับผิดชอบของตนเองและทิ้งหมู่บ้านของตนฉันเดาว่าไม่มีทางเลือกอื่นๆนอกจากใช้คนนอกคืออะไรวะใช้คนนอกเพื่อจุดประสงค์ใดท่านพี่ อุ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีกุญแจครับ เก็บมาแล้วอุ้ยอีนี่มันเดินไวมากเลยว่ะเราต้องระวังนะ โอเคมันเดินเป็นวงกลมปิดประตูไปสบายใจได้ครับผู้ชม ผมยังไม่โดนว่ะผมไม่โดนไอ้พวกนี้มันเล่นงานหรอกถ้ามันเล่นทีเผลอก็มีจดหมายบันทึกผู้ป่วยห้าในที่สุดวันนี้คุณก็ได้ออกจากโรงพยาบาลร่างกายก็ดูเหมือนจะกลับไปได้แล้วแต่ตอนนี้ฉันก็ยังเด็กฉันอยากทำให้ดีที่สุดนะโอนะคิบุระเพื่อตอบแทนความเมตตานี้เนื่องจากหมู่บ้านนี้ถูกเก็บเป็นความลับความลับจึงเป็นความคิดที่ดีที่ทิ้งไดอารี่นี้ไว้ What the fuck ใครคิบุระอุดุระอะไรวะ ลิ้นกูพันต้องเราเราเราตรงมาทางนี้ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเราต้องออกไปที่นี่หรือเปล่าหรือว่าเราต้อง ไปหาความจริงสรุปแล้วที่นี่เป็น หมู่บ้านนะครับ เรายังออกไม่ได้วะก็คือเรามันเป็นหมู่บ้านนะ แล้ว วัดวัดวัดออกทางนี้โอเค ยังพูดไม่จบเลยเอาที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย What the hell คือที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้าน โย่ โอ้มันโคตรบ้อมเลยว่ะกูไปดีกว่าแม่งบอกเลยว่าอย่าเข้าใกล้โอ้ย เรามองน้องครับน้องไม่ดีตัวกูมองแต่กูไม่ได้มอง Subscribe กูยัง เสียงข้างๆเสียงกือรือนั่นเป็นอะไรกันเฮ้ยไม่อย่า อย่ามองเลยเฮ้ยมันจะเจอทางเข้าแล้วนี่ไง อุ้ยเรามาถ้ำว่ะเชดโด เปิดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ มีทางซ้ายทางขวา ไปทางขวาก็แล้วกัน โอเคเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีเลยทีเดียวเชียว อย่าเพิ่ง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 ซีเลงกูอย่าเพิ่งซีเลงกูแล้วตรงนี้ไม่มีโน้ตครับอ่านได้ไหมกระดาษเก่าๆสองชายหนุ่มผู้เข้มแข็งเหมาะสมกับสามีของคุณโอนากิสัญญากับพระเจ้าล่าถ่ายความสูงสุดและความเจริญของหมู่บ้านเข้าไปในถ้ำและชำระล้างด้วยตัวเองซะ ในศาลเจ้าหรือในแท่นบูชาว่าแต่แท่นบูชาไหนวะ เอาที่นี่มันที่ไหนเหรอวะเนี่ยสรุป อันนี้อยู่หลังโรงพยาบาลเหรอไม่รู้อ่ะผู้ชม ตรงนี้มีทางไปครับคือมันเป็นประตูล็อกอ่ะประตูมันล็อกมาเลยอ่ะแล้วทางอย่างมืดอ่ะอย่างมืดอ่ะเราคงต้อง จำไหม ไม้กระดาน อุ้ย เจอของดีอุ้ยเจอกุญแจ หยิบมาสิวะโอเคข้างหน้าก็ดักกูข้างหน้าดักโจรกูกูได้ยินเสียงข้างหน้าและข้างซ้ายกูอยู่ไหน กูกลับมาทางเดิม กูกลับมาทางเดิม ทางมึงจะเลี้ยวคดรถเขียวทำพี่อะไรเนี่ยเสียงแม่งแจ๊ะแบบ แจ๊ะทุกที่เลยอะมึง อะไรอะไรก็กูเปิดประตู เปิดได้โอเค แม่งเอ้ย นี่ไงกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่ดึงบาทสมบัติเซฟทางเชื่อมกันไหมเนี่ยโอ้ยงงไปหมดแล้วตรงนั้นมีกระดาษ ทางเก่าปะเนี่ยช่วงมันเหมือนทางเก่าไงไม่รู้ว่ะไง ทางนู้นนี่ไง ใช่ไหม ใช่ไหม เปิดแล้วโอเค นี่กูมาถูกเหรอเนี่ยโคตรเก่งถึงแม้จะเป็นเขาวงกตไปเอากูเป็นลงว่ะเฮ้ยแม่งเกมผีขนตูดกูลุกไปหมดแล้วจริงๆ <laughs> โดนลุยไปหลายทีแล้ว เกมญี่ปุ่นนี่มันจริงๆเลยว่ะมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย มันบอกมีอะไรในนี้หรอชำระล้างอะไรวะคุณผู้ชมยังอยู่กูเนี่ย อะไรวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย อยู่ มีบ่อน้ำ แล้วเรากินน้ำอึกอึก What มีเสียง What เป้ง เรากินน้ำ แล้วมีเสียงครับคุณผู้ชม แล้วมันคืออะไร อะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย What happened? Oh Jesus มันเบิ่มมากมากเลย ทางมันยาวขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยมีอะไรออกมาจากพื้นด้วยเฮ้ยอย่าพูดนะอย่าพูดนะ พี่ พี่ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยผม เหนื่อย กูว่ากูโดนจัดรอบนึงกับพี่โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  นี่ทางนี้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 โอ้ อย่าซีเลงกู What What the What the fuck What the the fuck Yo Yo กูไปไหนอะ กูทำไมกูเหมือนมันกลับมา ซีเลง ซีเลงตัน ทางออกใช่ทางออกไงตรงนั้นไงไม่มี ทางสะดวกเออ yes ในที่สุดแล้วก็
总的长期呀，长期什么长？
โชคดีนะเหมือนกับว่ามันไม่ได้ไล่ตามฉันมาแล้วฉันสามารถออกจากสถานที่นั้นได้แล้ว yes ในที่สุดกูก็สรุปใจความง่ายๆว่าโรงพยาบาลยี่โอ้โหยโอ้โหย และนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเด็กน้อยคนหนึ่งที่หลงเข้าไปในป่า เข้าไปในโรงพยาบาลร้างและไปเจอกับเรื่องราวมากมายลี้ลับมากมาย ถ้าเป็นผู้มึงแล้วแล้วก็มึงน่าจะไปอยู่ด้วยนะตลอดกาล
มาอยู่กับกูมา
เอาล่ะฮะใครชอบกดเกกดไกกดกี้กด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 แก้เพื่อนหรือไปที่กูไปไกลกัน แก้แบบจุบุ